แหละอะไรรู้ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดด เนี่ย โอเคครับสวัสดีทุกชมด้วยนะครับผมนี่เกม Poppy Playtime นะครับเป็น chapter แรกจริงๆเกมแม่งก็ไปถึงภาคสามแล้วกูเพิ่งมาเล่นเป็นเกมผีเกมแรกนะครับผมที่ผมหยิบขึ้นมาเล่นนะครับจะรอดหรือไม่กรี๊ดแตกหรือไม่ไปดูกันเลยนะครับเป็นพนักงานเก่าของ Playtime นะครับจะเป็นต้องกลับไปที่โรงงานนะครับผมหลายปีนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยออกไปแล้วไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับผมแล้วมึงกลับมาทำไม เมาส์ไวมากเมาส์ไวมากขออนุญาตปรับก่อน Welcome อะไรวะ มึงจะเอาแต่ตรงนี้เลยเหรอไม่ได้นะ เทป Tap to view item อ่าฮะ item แล้วไงต่อ เราไว้ใช้อะไรเฮ้ยไม่ไอเขียวๆเมื่อกี้ปะวะ อะไรอะ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
อะไรอะ
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality
อ่าฮะ อ่าฮะ มึง มันไม่มีซับให้กูเหรอวะหรือว่ากูไม่ได้เปิด ก็ไม่มีนี่ โอ้ช่างแม่งละกัน
So pride ourselves on our security. For example, this facility
กด E เพื่อเปิดประตู
motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
ตกใจ เลยวะ
And that's one of the more unique aspects.
ลักกี้
No spoilers.
อ๋อนี่คือโรงงานที่ถูกทิ้ง
Got my warning.
ทิ้งร้างไว้สิบ ปี ใช่ไหม
Not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
อ๋อ แล้วให้กูเข้ามาทำอะไรอะ robot อันนี้คราบอะไรน้ำมันใช่ไหมเหมือนน้ำมันเลยน้ำมันเครื่อง กดตังค์ได้ปะ robot อะไรขอดูก่อน โบกี้บอท อ๋อไอเขียวนี่ชื่อโบกี้บอท แต่จากดูจากสภาพแล้วมึงน่าจะโดน ขยี้บอทแล้ว ตรงนั้นอะไรอะ หรือฟ้าฟ้า ต้องต้องใช้อะไรแน่เลยลูกมือ ตอนนี้ยังแขนด้นอยู่ มั้ง Poppy want to play Poppy อยากเล่นกับคุณ Interact Interact อะไร อ๋อ นี่เหรอ มันถึงมึง puzzle ใส่กูเลยเหรอ โอ้ เฮ้ย มีเทปน้ำเงิน คืออะไร เขียวเหลือง ไม่ใช่ เฮ้ยผมว่ามันต้องอยู่ในห้องนั้นแน่เลย ไม่งั้นมันไม่ให้เราเข้าไปหรอก เขียว ไอ้เขียวบอทนี่ปะ อ๋อ รถไฟ นี่ไง แล้วยังไง คือ ดูเป็นอะไรอะ เขียวเหรอ ดูเป็นหน้าขบวนเหรอ เขียว ชมพู เหลือง แดง สีฟ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนไหนลองสิ เดี๋ยว ชมพู เหลือง แดง อ้าว กูเก่งนี่หว่า เทป ขอดูเทปก่อน เฮ้ย คีย์บอร์ด โอ้โห สภาพสิบปี กูกำลังจะบ่นเลย อะไรอะ Hey time Grab pack อ่ะฮะ ใส่คล้องไว้รัดช่วงไหล่ ถือคู่กับแคนนอน ยิงเป้าหมาย แล้วก็ดึงมา กดค้างเพื่อกริปนะ ได้แค่สิ่งของเล็กๆที่ถือได้ โห อาจจะทำให้บาดเจ็บ โหบาดเจ็บมากอะหัวหลุดอะอ่าฮะ สามารถ อ๋อ เชื่อมสายไฟได้เหรอ วาย ยูแก๊สแพใช้อย่างระวัง โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคำเตือน เอ๊ มาแล้ว อันโคตรใหญ่มึงแบกได้ไงวะ โอเค เราก็ไปตรงกลางใช่ไหม เห็นมีอยู่ โอ้ดึงอีกที อืม สิบปีมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ สวัสดีครับ ทักทายหน่อย อ๋อเสียงเดินตกใจ โอ้โหหลอนแล้วกู ไปต่อกันดีกว่า โอเค เสียงอะไร อ๋อกุญแจ เมื่อกุญแจจากไหน ฮะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย อย่านะ อย่าเล่นเหลี่ยมกูนะ อย่านะ ขอกุญแจนะ อืม อันนี้อันนี้ อืม อืม อืมอย่านะ อย่านะ อย่านะ แล้วกูไปไหนเนี่ย ตาโอนี่ ห้องไฟเหรอ โอ้ โอ้ น้ำมันเครื่องกระจาย ฮัลโหลให้ปิดประตูครับ โคตรมืดเลยอ่ะ ขอหยิบไม้กวาดมาเป็นอาวุธได้ปะ ไม่ไม่น่ามีนะมั้ง คล้ายขวา อืมน้ำมันเครื่อง โอ้น้ำมันเครื่องกระจาย อุ้ย มึงเอาแรงดึงจากไหนวะ Grab to the diverse power อ่ะฮะ แล้วยังไงต่อ เสานี่ปะที่ในตัวอย่างมันบอก แตะแล้วติด อ่า แล้วคุณต้องไปไหนอะ อ่ะ นี่เหรอ โอเค อ๋ออุ้ยกระตุกแน่กระตุก กูรู้นะ เสพเกมผีอย่างมึงเนี่ย อะ มึงหายไปไหน ว่าแล้วมึงต้องมีชีวิต มึงหายไปไหนอ่ะ มันไม่มีทางที่มึงจะไปได้นะ ห้อง tester เหรอ เอ้ย testing เหรอ เข้าไม่ได้ ห้องไหน อันนี้ต้องใช้สีแดง ไม่รู้ว่าหาจากไหน โอ้โห กูกลับได้ กูกลับไม่ได้แล้วสินะ กูไม่ได้เดินหน้าต่อสินะ มึงจะไปไหนวะ เฮ้ย นั่นแน่ เริ่มแล้วสินะ นั่นแน่ เอ๊ะมีใคร ตาฝาดปะวะ เห็นเลย เข้าไม่ได้กูต้องไปด้านหน้าอย่างเดียว โอ้ยแขนมึงยาวมาก เฮ้ย โอ้ยแค่นี้กูยังตกใจแล้วกูจะไปเล่นอะไรได้วะ โอ้ยกระตุกอีกแล้ว โอ้ โอ้น้ำมันเครื่องเต็มเลย เฮ้ยเทปส้ม อยู่ในนี้ปะวะ เช็คกัน โอ้ย แม่งเหอะ อ๋อกดค้างลากเลยเหรอโอเค อะไรอะ มันคืออะไร ใส่นี่เหรอ อ่ากูก็เก่งเหมือนกันนี่นาเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ มือแดงปะ เฮ้ยทำไมกล่องมึงขยับอ่ะ ลงมานี่ ต้องลงไปใช่ไหม อ๋อนี่ไง ใส่เลยสีอะไรวะ สีเหลืองไม่ใช่ อ๋อ อ๋อสีแดงเหรอนึกว่าสีส้มไม่สีเหลือง Handle with care ถืออย่างระมัดระวัง อ๋อ นี่ทางเชื่อม โอเค ไม่มีอะไร อืมเจอแล้ว เฮ้ย กำแพงล่องหนเหรอ เออ อันแน่โหสว่างเชียวนะ แล้วเทปนั่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย อันนี้ นี่ลงได้ปะ ลงไม่ได้เหรอ ว่าลงได้ แล้วอันนี้ทำไงอ่ะ เกมมาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วเทปส้มอยู่ไหนวะ
Hello.
อันนี้ เล่นซ่อนเกะ เล่นซ่อนแอบเก่งนะมึงเนี่ย เอ อ๋อ ใช้ไฟเพื่อไปหยิบไอ้นั่น ทำไมเกมกูหน่วงวะเนี่ย แล้วเทปส้มอยู่ไหนวะ โอ้ช่างแม่งแล้วกัน เอ้ยเรียบร้อย เอากดเก็บไม่ได้เหรอ กูต้องลงไปกด E ใช่ไหม เอ้ยเรียบร้อย อย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่านะ กูกูใช้สองข้างอยู่ มึงอย่านะ กูต้องลงเหรอเนี่ย เออ สไลเดอร์ do not enter นี่อะไรอ่ะ เอากูขึ้นไม่ได้ Grab to the complete puzzle เยอะจริงๆ อันนี้ขึ้นได้ปะไม่ได้ ผมต้องไปไหนเนี่ย ต้องทำอะไร อ๋อ นี่ไงไฟ อ่า งั้นผมขึ้นนี่แล้วกัน นี่ ไม่ได้เหรอ นึกจะได้ ได้ไหมอย่างเงี้ย โอเค อ้าว เฮ้ย มึงถามกูสักคำยังว่ากูพร้อมไปยังอ่ะ โอ้มันต้องมีสักช่องเหรอวะที่มันต้องโผล่มา หลังกูเช็คหลังก่อน ไม่มาใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปกูดูมึงโผล่มา Needs power อะไรอะ make a friend โรงงานอะไรวะเนี่ย เออค่อยอ่านแล้วกัน ไม่ใช่สายอ่าน Nobody lives without a toy ทำอะไรอะ ขึ้นบันไดเหรอ วิ แผ่นชมพู ว่าแต่มันอยู่ไหนล่ะ โอ้ย puzzle อีกแล้ว มึงนี่ขยันคิดค้น puzzle จริงๆนะมึงเนี่ยทำไม ใช้ให้คุ้มใช่ไหมเออออกแบบ คิดแบบมันเนี่ย puzzle ยากสุดด้วย ฮะ ต้องไปยังไง นี่เหรอ ต้องต้องมันต้องอันนี้ดิ แรงดึง โอ้โหต้องเดินมานี่ได้ก่อนนะนะ ไม่ได้แล้วอันนั้นถูกแล้ว แสดงว่า ไปไม่ได้ ต้องมาทางใกล้ก่อน ใช่ไหม แปะไปดิ เออ โอ้เสียงไฟแป๊ะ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 อ๋อ power on โอเคตกใจเงาไอ้ห่านึกว่าใครยืนมอง โอ้ใจไม่ค่อยดีรู้สึกเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมไม่รู้กูแง่ลงไปก่อนฮัลโหลโอ้ยเหี้ยตกใจโอ้ยที่ลั่นหูกูเลยแล้วยังไงให้กูทำอะไรต่อให้ทำอะไรวะให้ลงลงนี้ได้ปะไม่ได้นั่งไม่ได้ตกลงไปได้ปะไม่ได้หรือว่าเครื่องนี้หรออ๋อนี่ไงจริงด้วยอ่ากูเปิดหมดเลยแล้วกันเข้าไปได้ปะอยากเข้าไปด้วยอ่ะโอ้เสียใจวะฉันเสียใจเอ๊ะว่าแอบใครแอบมองกูวะดูดิโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันแอบมองอ่ะตัวซ้ายตัวขวาไม่มองแต่ตัวกลางเลยแอบมองตลอดเลยอ่ะดิโอ้โหเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อตกใจหมดอ้าวเฮ้ยอย่างเงียบนี้ดิเมื่อกี้ยังแบบดังๆอยู่เลยคือไงกูต้องเก็บเหรอโอเคน่าจะวางนู่นแน่นอนใช่ไหมใช่จริงด้วยอืมอย่าโผล่มานะอย่าสวัสดีครับครับเอ้าแล้วให้กูเข้ามาทำอะไรวะ โอ้ยตกใจหมดอืมในที่สุดมึงก็มาแล้วสินะในที่สุดมึงก็มาแล้วสินะ มึงไปเร็วๆมึงไปเร็วๆ นั่นแหละอะไรรู้ โอ้โหมึงขาดไวจังอะ เฮ้ยแม่งวิ่งมาได้เท่านี้เหรอ อืม กูเกือบตายกูเกือบตายกูรอด กูไปไหนอะกูไปไหนมึงเปิดมึงเปิดกูเดี๋ยวนี้มึงเปิดกูเดี๋ยวนี้เปิดกูเดี๋ยวนี้เปิดกูเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดด เฮ้ยกูโอ้ย โอ้ทำอะไรโอ้ โอ้ดึงดึง โอ้ตายไหม โอ้ โอ้ กูเพิ่งเจอมึงเองมึงเอางี้เลยเหรอ โอ้โห มึงแค่ chapter หนึ่งนะ มึงเอากูงี้เลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวมึงเจอกันไม่เท่าไหร่ มึงมึงมึงไม่ตายหรอก มันมึงมันปีศาจ มึงไม่ตายง่ายหรอก ใช่ปะที่เดี๋ยวนะนั่นเปล่าวะ flower ที่มันบอกตอนแรกให้เราหา ไม่ทางมันซับซ้อนจังวะ เทป เอ้า เอ๊ อันนี้อะไรอ่ะ เออเมื่อกี้ข้ามสีเหลือง
Final log. In relation,
ที่สีส้มกับสีชมพูไป
experiment one zero zero six, the prototype.
อะไร prototype วะ
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
อะ and the แล้วอะไร โอเคกูกูไม่รู้เรื่องแล้ว มึงพูดกันเนี่ยกูไม่รู้เรื่องหรอก ไปดีกว่า no stop หนีไปอย่าหยุดกลับไปกูไม่กลับกูมาขนาดนี้แล้วกูจะกลับยังไง มึงถามทางกลับมึงบอกทางกลับให้กูด้วยฮะโอ้โหน้ำมันเครื่องเต็มเลยพี่น้องน้ำมันเครื่อง มึงบอกให้กูกลับกูกลับไปไหน โอ้โห กูยังไม่รู้เลยกูมาทำอะไรเนี่ยกูมาทำไม เกเล่นที่แคบอีกแล้วอ่ะ กูจะเจออีกปะเนี่ย เสียงดนตรี ทางยาวๆมีตัวอะไรวิ่งผ่านไหมนะ วิแดงด้วย มีไฟแดงๆครับ กูดู ใช่ปะ เอ้ตู้มึงจะจับสแกร์กูปะเนี่ยอย่านะ อ่าเราไป ตู้มันใหญ่ อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ใช่ตัวผู้หญิงใน ต้นคลิปปะวะ เนี่ยคือกูต้องอะไรกูต้องเปิดเหรอ มึงจะเปิดทำไม กูไม่เปิดได้ไหม
You opened my case.
ไปเปิดกล่องฉัน ครับ กูเปิดเอง แล้วยังไง จบแล้ว chapter หนึ่งโอ้โห ยอด จริงฮะ โอ้ย ก็เป็น chapter หนึ่งที่ เจอตัวแรกน่าจะชื่อ Huggy นะ มาถึงยังไม่ทันจะได้พี่แนะนำตัวอะไรเลยพี่วิ่งใส่นะครับ ขอบคุณมากวิ่งใส่แล้วจากไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า chapter สองจะเจอไหม แต่นั่นจะเจอแหละพี่แกไม่น่าได้ตายง่ายๆหรอก มั้งนะ ตอนนี้ก็ Poppy Playtime มี chapter สามแล้ว จริงๆมันมานานแล้วแหละ <laughs> เพิ่งจริงๆเพิ่งเปิดใจเล่นนะเกมผีขอเบาๆก่อนนะจริงก็อยากเล่นอยู่เริ่มจากเบาๆก่อนโอเคครับก็จบกันไปแล้วกับ Poppy Playtime Chapter หนึ่ง นะครับ ใครที่อยากลองเล่นก็เล่นได้ครับฟรีภาคแรกนะ สอง สาม ต้องเสียตังค์นะครับก็ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะแล้วมีการกดไลค์เกินสิบไลค์แล้วกันเดี๋ยวมี chapter สอง นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็ฝากกดไลค์ให้และกดติดตาม Subscribe ผมด้วยจะขอบคุณมากๆจริงๆครับผมสำหรับคลิปนี้กับเกม Poppy Playtime Chapter หนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ
Reliving our touch, can't let it go. It keeps on pulling me back. In my head.